ทักษะคืออะไรฮะ ทักษะคืออะไร นะครับ ต้องทำความเข้าใจกันให้ดีนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปคุยเรื่องทักษะคุยกันที่ความรู้ก่อน ความรู้คืออะไรฮะ ความรู้คือความเข้าใจ ความจำ ของคนใดคนหนึ่งที่มีต่อเรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังมา นี่คือความรู้ แต่ความรู้ยังไม่ได้ไปถึงการปฏิบัตินะครับ ฟังให้ดีนะครับ มีความรู้ไม่ได้แปลว่าปฏิบัติได้ แต่จะปฏิบัติงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้เนี่ยต้องมีความรู้ โอเคนะครับ ดังนั้นเวลาเราอยากรู้ว่าคนรู้หรือไม่เนี่ย เราจึงทดสอบว่าเขาจำได้ไหม ก็ให้เขาอธิบายเขาเล่าหรือทำข้อสอบ โอเคไหมครับ เราจึงให้เขา อธิบายให้ฟังว่าเขาเข้าใจมากน้อยแค่ไหน เราก็ใช้วิธีการซักถามพูดคุยกับเขาเอา หรือทำข้อสอบก็ได้ จะทดสอบได้ว่าคือข้อสอบเนี่ยมันก็มันก็ทดสอบความเข้าใจของคนได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ความรู้ยังไม่ถึงการปฏิบัติ โอเคนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดที่ถึงการปฏิบัติเนี่ยมันจะเป็นทักษะทันที ทักษะนี่คือความคล่องแคล่ว ในการทำเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ความคล่องแคล่วเนี่ยมีสองลักษณะ ความคล่องแคล่วในการใช้กำลังกายกับความคล่องแคล่วในการใช้ความคิด โอเคไหมครับยกตัวอย่างนะ สมมติว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องไปแพ็คกล่องเพื่อบรรจุผลิตภัณฑ์ โอเคไหมฮะ คือบรรจุผลิตภัณฑ์ลงกล่องแล้วต้องแพ็คกล่องอย่างเงี้ย เราเรียกทักษะการแพ็คกล่องสินค้า โอเคไหมครับ ไอ้ทักษะการแพ็คกล่องสินค้าเนี่ยมันจะใช้กำลังกายเป็นหลักเลยนะ มันจะใช้กำลังกำลังกายจากการปฏิบัติเป็นหลักเลย เอาใหม่นะฮะ เจ้าหน้าที่จัดซื้อจะต้องไปเจรจาเพื่อขอส่วนลดกับ vendor supplier ไม่ได้ใช้มือไม่ได้ใช้กำลังกายเป็นหลักนะ แต่ใช้กำลังความคิดเป็นหลักฮะ ใช้กำลังความคิดเนี่ย จะต้องรู้ว่า เอ้ย จะเจรจายังไง เขาพูดมาแบบเนี้ย เราพอที่จะเจรจาต่อรองเขาได้ยังไง จะโน้มน้าวเขายังไง เพื่อให้เขารู้ว่า เอ่อ เรา เราอ่ะอยากจะได้ส่วนลดเขาแบบนี้แบบนี้ แล้วเขาก็สมประโยชน์ เราก็สมประโยชน์อย่างเงี้ย มันจะใช้กำลังความคิดเป็นหลัก แต่ก็จะเห็นผลลัพธ์ออกมา โอเคไหมครับ ดังนั้นไอ้ทักษะเนี่ยจึงมีสองลักษณะ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกครั้งหนึ่ง แต่ attribute เนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงเลย คุณลักษณะหรือว่าพฤติกรรมการทำงานเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงเลย นะครับ มันเป็นเรื่องอะไรฮะ มันเป็นเรื่องของ ความคิดความเชื่อของคน ทัศนคติหรือมุมมองที่คนมีต่อเรื่องหนึ่งเรื่องใด นะครับ แล้วไอ้เนื่องจากว่าไอ้ความคิดความเชื่อทัศนคติมุมมองที่คนมีต่อเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยมันเป็นนามธรรมมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่รู้ได้เลยว่าคนกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ จนกว่าจะเห็นการปฏิบัติของเขาออกมา จนกว่าจะเห็นว่าเขาทำอะไรออกมา เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าพนักงานใส่ใจหรือไม่ใส่ใจให้บริการลูกค้า เราจะเห็นก็ต่อเมื่อลูกค้าตำหนิ ถ้าลูกค้าตำหนิบอกว่าเนี่ยคือพนักงานของคุณเนี่ยมันทำไมมันแปลกๆมันมองฉันเป็นอากาศเลยอ่ะ ฉันเข้ามามันมันยืนคุยกันเฉยอ่ะทั้งๆที่ฉันเอาเงินมาให้เธอนะ ถ้าเกิดผลแบบเนี้ย เราค่อยจะบอกได้ว่าพนักงานเนี่ยไม่ใส่ใจให้บริการที่ดีกับลูกค้า แปลว่าต้องเห็นการปฏิบัติออกมาก่อน แต่ถามว่าทำไมอ่ะพนักงานมันจึงไม่ใส่ใจดูแลลูกค้า มันเห็นลูกค้าเข้ามามันมองลูกค้าเป็นอากาศ มันอาจจะเป็นเพราะอย่างเงี้ยครับ มันก็มันไม่มี service mind ไง โอเคไหมฮะ มันไม่มีความใส่ใจในการให้บริการลูกค้า ลูกค้าก็ลูกค้าลูกค้าอยากดูอะไรก็ดูเองสิ โตๆกันแล้วก็มีความรู้กันทั้งนั้นน่ะ ก็ดูเองสิ อยากซื้ออะไรก็ซื้อเอง อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มาถามฉันก็ไม่บอก บางคนไม่คิดแบบนี้จริงๆนะ นั่นสังเกตเห็นไหมครับว่าไอ้ความคิดเนี่ย มันกำหนดการปฏิบัติของคน คิดยังไงเราก็ปฏิบัติแบบนั้นแหละนะครับ นี่คือเรื่องของพฤติกรรมการทำงาน แต่ย้ำว่า เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราทำ skill matrix เราสนใจอันนี้คือทักษะและอันนี้ เราสนใจทักษะกับความรู้ แต่ถ้าเราทำ competency เราสนใจความรู้ เราสนใจทักษะ และสนใจคุณลักษณะหรือพฤติกรรมการทำงาน เราสนใจสามอย่างเลย จึงบอกว่าทำ competency ยากกว่า โอเคไหมครับ คราวนี้ อ้าว แล้วทำไม ทำไมเราทำ skill matrix ทำไมเราไม่สนใจทักษะอย่างเดียวล่ะ เราไม่สนใจความรู้ล่ะ ถามทำไมล่ะ คำตอบก็คืออย่างนี้ฮะ คนเรามันจะปฏิบัติได้มันต้องรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งมาก่อน โอเคนะครับ มันต้องรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งมาก่อน พนักงานเนี่ย เขาจะเชื่อมโลหะได้ เขาก็ต้องรู้ว่าวิธีการเชื่อมเป็นยังไง เชื่อมแบบเนี้ยมันจะได้ผลมาไม่ดี เชื่อมแบบเนี้ยมันได้ผลดี เขาต้องรู้ โอเคไหมครับ พอเขาไปฝึก เขาไปลงมือปฏิบัติบ่อยครั้งเข้า จนเขาเชี่ยวชาญ จนเขาชำนาญเนี่ย มันก็จะกลายเป็นทักษะแบบทักษะดีอ่ะ เรียกว่าทักษะดี เรียกว่ามีทักษะเยอะ โอเคไหมครับ แต่เวลาเราทำ skill matrix เนี่ย เราทำเรื่องทักษะเนี่ย เราละเรื่องความรู้ไว้ในฐานที่เข้าใจ ละเรื่องความรู้ไว้ในฐานที่เข้าใจว่ามีทักษะต้องมีความรู้ประกอบนะครับ ดังนั้นเราจะไม่วัดทักษะ ถ้าพนักงานบอกว่าพี่หนูยังไม่เคยอบรมหนูยังไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยอ่ะ พอวัดทักษะไปพนักงานก็ไม่ไม่ผ่านอยู่แล้ว ไม่ผ่านทักษะที่เราวัดเขาอยู่แล้ว ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลย เพราะว่าจะรู้จะต้องรู้ก่อนที่จะที่จะต้องมีทักษะ มีทักษะได้แปลว่ามีความรู้มาก่อน ทักษะ ถ้าฝึกปฏิบัติบ่อยๆเยอะๆนะครับก็จะเกิดความคล่องแคล่วเกิดความชำนาญก็เรียกว่ามีทักษะดีมีทักษะเยอะนั่นเอง อ่ะตรงนี้เคลียร์นะฮะ แต่เมื่อเราเรารู้เมื่อกี้ละอาจารย์คุยให้ท่านฟังแล้วว่าไอ้ทักษะมีอยู่สองแบบนั้น ทักษะบางอย่างเนี่ยใช้กำลังกายปฏิบัติเป็นหลักเลยนะ เช่นทักษะการซ่อมเครื่องจักรทักษะการปะยางรถยนต์ทักษะการทำความสะอาดเครื่องจักร ทักษะการขับรถยนต์ทักษะการแพ็คกล่องทักษะการ ตรวจสอบ ความเรียบร้อยของผิวกระเบื้อง อ่ะ ทักษะการ ขนย้าย อุปกรณ์ ทักษะการ เปลี่ยนสายพานเครื่องจักร ทักษะการ ล้างหม้อน้ำ จะใช้กำลังกายเป็นหลักเลยฮะมีทักษะแบบนี้ บางทีเราก็เรียกมันว่า technical skill หรือบางทีเราก็เรียกมันว่า hard skill สรุปง่ายๆคือใช้กำลังกายเป็นหลัก กับมีทักษะอีกแบบหนึ่งครับ ทักษะที่เขาเรียกว่าใช้กำลังความคิดเป็นหลัก หรือทักษะที่จะต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่นๆไม่ได้ทำงานกับเครื่องจักรไม่ได้ทำงานกับเครื่องมือ แต่ต้องไปทำงานร่วมคนอื่นๆเช่นการเจรจาต่อรองพนักงานก็ต้องไปคุยกับ vendor supplier การทำงานเป็นทีมก็คือไปทำงานคนอื่นไม่ว่าจะในหรือนอกหน่วยงานการเจรจาต่อรองความคิดสร้างสรรค์การวางแผนการประสานงานอย่างเงี้ยเป็นทักษะที่เขาเรียกว่า soft skill หรือ people skill ประเด็นอยู่ตรงนี้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะ เวลาทำรายการทักษะ โดยทั่วๆไปเนี่ย นะครับสำหรับองค์กรที่เขาทำ skill matrix เนี่ย เขาจะทำทักษะแบบ technical skill เป็นหลัก โอเคไหมครับ เขาจะทำแบบ technical skill เป็นหลัก แต่ซึ่งสำหรับอาจารย์เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่ามันไม่ครบถ้วน ถ้าองค์กรของท่านทำ skill matrix ท่านจะทำแต่ technical skill หรือทำแต่ hard skill เนี่ยนะครับมันไม่ครบ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ยกตัวอย่างนะ พนักงานคนหนึ่งนะมันซ่อมเครื่องจักรได้ดีเลยนะมันมีทักษะในการซ่อมเครื่องจักรดีเลยนะแต่มันทำงานเป็นทีมคนอื่นไม่ได้ เวลาไปสั่งเวลาไปสั่งซื้ออะไหล่มาเพื่อซ่อมเครื่องจักร เวลาไปประสานงานกับฝ่ายจัดซื้อเนี่ยไปข่มขู่เขา ไปตำหนิเขาถ้าเขาสั่งมาช้า ไปบอกเขาบอกสเปคเขาออกมาเป็นแบบข้อมูลอะไรบางอย่างเชิงเทคนิคเลยพนักงานจัดซื้อก็นั่งงงก็ไปว่าเขาโง่ว่าเขาไม่รู้เรื่องเนี่ย ท่านว่าอันไหนสำคัญกว่ากันนะ ทักษะการสื่อสารพูดคุยทักษะการทำงานร่วมกับคนอื่นหรือทักษะการซ่อมเครื่องจักรสำคัญกว่ากัน ในกรณีแบบนี้ อาจารย์คิดว่าทักษะ ทักษะไอการสื่อสารพูดคุยคนอื่น ทักษะการ การทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยสำคัญกว่า สำคัญกว่าการซ่อมเครื่องจักร เอาอย่างนี้เลยนะ ถ้ามีความสามารถในการทำงานคนอื่นได้ดีเนี่ย ยังสามารถโน้มน้าวคนอื่นมาช่วยซ่อมเครื่องจักรได้เลยอะ โอเคไหมครับ มันจึงมีคนหลายๆคนเนี่ยทำงานในหน้าที่ของตัวเองเก่งมากเลยอะแต่พอไปทำงานคนอื่นเนี่ยวงแตกอะ แค่เดินผ่านคนอื่นทำงานเนี่ยข้าวแบบเขากำลังนั่งกินข้าวอยู่แบบข้าวแบบรสชาติจืดชืดไปเลยอะ นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นโอเคนะครับ ดังนั้น ในมุมมองของอาจารย์เนี่ยเราท่านทั้งหลายเนี่ยอาจจะดูแลงานด้าน เอช อาร์ หรือเป็นผู้บริหารเป็นผู้บังคับบัญชาที่ทำหน้าที่ในการไปผลักดันเรื่องการใช้ Skill Matrix ในองค์กรเนี่ย อาจารย์จึงมีคำแนะนำว่าอย่าทำ Skill Matrix ที่เป็นด้าน Technical หรือ Hard Skill อย่างเดียว ให้ทำ People Skill หรือ Soft Skill ประกอบด้วย อ่ะให้น้ำหนักก็ได้ ทำ Technical Skill ทำ Hard Skill เนี่ยนะครับประมาณสักเท่าไหร่ดี ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันของจำนวน skill ที่ทำ แล้วมาทำ People Skill หรือ Soft Skill ประมาณสัก สามสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทักษะที่ทำก็แล้วกัน ทำสองอย่างควบคู่กันครับ Hard Side กับ Soft Side ควรจะต้องประกอบกัน เพราะ Soft Side เนี่ยจะช่วยให้ Hard Side เนี่ยชัดเจนมากขึ้น นะครับ People Skill หรือ Soft Skill จะช่วยให้ Technical Skill หรือ Hard Skill เนี่ย ได้ผลดีมากขึ้นในการทำงาน โอเคนะครับ กลับมาที่ตรงนี้ พอเราพูดถึงเรื่องของทักษะ สิ่งที่จะต้อง concern หรือสิ่งที่จะต้องเกี่ยวข้องแล้วก็คือ ตกลงแล้วเราต้องรู้ว่าอีงานงานหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ทักษะอะไรบ้าง เราก็จะรู้ได้จากการวิเคราะห์งานอย่างที่อาจารย์คุยไปแล้วถูกต้องไหมครับ และ ตกลงอ่ะพนักงานที่ระดับตำแหน่งต่างกัน บางคนเป็น sup บางคนเป็น manager บางคนเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเนี่ย ควรต้องมีทักษะต่างกันไหม อาจจะไม่ต่างกันนะ แต่ระดับของทักษะมันควรจะต้องต่างกันไหมมันควรต้องต่างนะ คนที่เป็น supervisor ก็ต้องมีทักษะในการซ่อมเครื่องจักร คนที่เป็นผู้ปฏิบัติงานก็ต้องมีทักษะในการซ่อมเครื่องจักร แต่ความสามารถในการซ่อมเครื่องจักรของคนที่เป็น supervisor เนี่ยจะมากกว่าคนที่เป็น พนักงานระดับปฏิบัติการ โอเคไหมครับ คนที่เป็น manager ก็จะมีทักษะในการซ่อมเครื่องจักรนะครับ อาจจะไม่เก่งเท่ากับคนที่เป็น คนที่เป็น supervisor เพราะไม่ได้ลงมือปฏิบัติ โอเคไหมครับ แต่เขาจะมีความสามารถในการวางแผนการซ่อมบำรุงเครื่องจักร โอเคนะครับ เป็นทักษะการซ่อมเครื่องจักรเหมือนกันนะ แต่เป็นการวางแผนการซ่อมเครื่องจักร ในขณะที่ supervisor กับผู้ปฏิบัติการจะเป็นการลงมือซ่อมเครื่องจักร นะครับ นั่นคือระดับของทักษะที่แตกต่างกัน โอเคนะครับ ถัดมา แล้วน่าคิดว่า แล้วเมื่อพอเรารู้ทักษะละ แล้วเราจะประเมินทักษะยังไง เราจะประเมินทักษะของ manager ที่ต้องวางแผนซ่อมบำรุงเครื่องจักรยังไง แล้วเราจะประเมินทักษะของผู้ปฏิบัติงานที่ทำหน้าที่ในการซ่อมเครื่องจักรยังไง เราจะประเมินทักษะของหัวหน้างานที่ทำหน้าที่ในการสอนแนะให้คำแนะนำปรึกษารวมทั้งลงมือช่วยพนักงานในการซ่อมบำรุงเครื่องจักรเราจะเราจะประเมินเขายังไง นั่นเป็นโจทย์ที่ต้องคิดต่อไป โอเคนะครับ และจะใช้อะไรในการตัดสินว่าตกลงเขามีทักษะน้อยหรือมาก ใช้อะไรเป็นตัวตัดสิน โอเคไหมครับ นั่นก็น่าคิดนะ ต่อไปใครอ่ะจะเป็นคนประเมินอ่ะ รอบเวลาในการประเมินเป็นยังไงอ่ะ สมมุติเรามีทักษะอยู่สี่ระดับ ทักษะระดับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ ระดับหนึ่งไประดับสองเนี่ย ยาวนานแค่ไหน พนักงานจึงจะต้องปรับเลื่อนระดับ เลื่อนระดับทักษะนะ ไม่ใช่เลื่อนระดับตำแหน่งนะฮะ พนักงานที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะมีทักษะในระดับหนึ่ง automatic อยู่แล้ว ตาม Skill Matrix นะครับ แต่ว่าระดับหนึ่งจะเป็นระดับสองเนี่ยใช้เวลาแค่ไหน ระดับสามไปสี่เนี่ยจะต้องใช้เวลาแค่ไหน สองไปสามจะต้องใช้เวลาแค่ไหน อันนี้น่าคิดนะครับ แล้วใครเป็นคนที่จะวัดประเมินว่าทักษะเขาขยับเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่ ทักษะเขาเพิ่มขึ้นจากที่ต้องการจริงหรือไม่นะครับ และและที่สำคัญมากเลยก็คือใครดูแลเรื่องแบบนี้ เป็น เอช อาร์ ใช่ไหมที่ดูแล หรือหัวหน้าดูแล หรือช่วยกันดูแล จะแบ่งหน้าที่กันอย่างไรนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญมากที่เราจะ zoom in นะครับ นอกเหนือจากนี้ อย่าเข้าใจว่าไอ้หัวข้อการฝึกอบรมอ่ะคือ skill matrix นะครับ คนละเรื่องนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุติเนาะ อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าไอ้ training matrix หรือว่า training need matrix ไอ้หัวข้อการฝึกอบรม หัวข้อความต้องการในการฝึกอบรมเนี่ยคือ skill matrix ไม่ใช่นะครับ คนละเรื่องนะครับ skill matrix ก็คือรายการทักษะที่ต้องใช้สำหรับพนักงานแต่ละบุคคลที่ต้องใช้สำหรับพนักงานแต่ละตำแหน่งนะครับอ่ะถัดมาพอเวลาพูดถึงเรื่องของ skill matrix เนี่ยนะครับ มันอาจจะมันอาจจะต้องมากำหนดว่าเออแล้วองค์กรของเราเนี่ยจะต้องใช้ skill กี่ระดับนะครับ อย่างที่ตามตัวอย่างเนี่ยกับอีกหลายตัวอย่างโดยทั่วๆไปเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าเออก็มันก็จะมี skill อยู่สี่ระดับเนาะก็ระดับหนึ่งเนี่ยระดับสองก็จะมีสีเขียวสองอัน ระดับสามก็จะมีสีเขียวสามอัน ระดับสี่ก็จะมีสีเขียวเต็มวงกลมเลยโอเคไหมครับ ซึ่งแต่ละองค์กรจะต้องมากำหนดนะระดับหนึ่งของทักษะของท่านเนี่ยหมายถึงอะไร ระดับสอง สาม สี่หมายถึงอะไรนั่นเองนะครับ